โกปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัพโตอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้พุ่งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้
ที่กล้องส่องถึงแต่ในกาแล็กซี่ต่างๆดวงดาวต่างๆนั้นน่ะ ยังมีอีกหลายจักรวาลเพราะนั้นพระผู้มีพระเจ้าจึงได้ตรัสว่าแสนโกฏจักรวาลที่มาฟังธรรมพระพุทธองค์ แล้วตรัสรู้ตามอย่างนี้เป็นต้น ตรัสรู้ตามในแสนโกฏจักรวาล ในที่เราสวดหากแม้นว่าเราจะรู้บาลีก็ตามไม่รู้บาลีก็ตามไม่เคยเรียนภาษาบาลีเลยก็ตาม หากแม้นเราตายปั๊บไปเกิดเป็นเทวดาเราจะสามารถรู้ในหลักนักปราชญ์ของบาลีได้ถามว่าทำไม อย่างเราชาวพุทธมามกะเป็นคนไทยเมื่อเราตายไปแล้วไปเกิดอยู่ประเทศเนปาลประเทศอังกฤษประเทศสหรัฐอเมริกา ไปเกิดปุ๊บเราก็ค่อยๆซึมซับภาษาเช่นเช่นเดียวกันว่าเมื่อเราตายไปจากตอนเป็นมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่บนเทวโลกโลกสวรรค์เราก็จะรู้หลักของบาลีแล้วก็จะสนทนาธรรมด้วยภาษาบาลี เมื่อ ศาสนาพุทธเสื่อมลงเสื่อมลงไปเสื่อมลงไปพระบรมสารีริกธาตุไหลเข้ามารวมกัน กำเนิดเกิดเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งสุดท้ายเพราะท่านอธิษฐานจิตไว้ เราจะได้ยินคำแซงแซวสาธุการคำว่าสาธุ เมื่อคำว่าสาธุเกิดขึ้น เทวดาต่างๆจะ เล็งด้วยทิพเนตรของเทวดา เล็งด้วยทิพเนตรของเทวดาลงมายังโลกมนุษย์ว่า ทำไมภูมิเทวดาจึงได้สาธุแซงแซวสาธุการ ทำไมจึงได้สาธุแซงแซวสาธุการเราจึงเล็งด้วยทิพเนตรของเทพบุตรเทพธิดานั้นรู้ได้เลยว่าบัดนี้พระบรมสารีริกธาตุไหลเข้ามารวมกัน พอไหลเข้ามารวมกันปั๊บเรารู้แล้วนะเพราะเราเคยฟังธรรมะในตัวนี้อยู่ เราฟังธรรมะอยู่แต่มันจะมีเทวดาประเภทหนึ่งเทวดาในพุทธศาสนาแต่ติดหรูอยู่สบายติดสุขในเทวโลกโลกสวรรค์จึงไม่ยอมเล็งด้วยทิพเนตรของตนเองที่มีอยู่ลงมาอย่างโลกมนุษย์เพราะอะไรเพราะคาแต่ติดสุขอยู่ในเทวโลกโลกสวรรค์นั้น เมื่อคาแต่ติดสุขจึงไม่เล็งด้วยทิพเนตรนั่นคือการพลาดโอกาส แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เล็งด้วยทิพเนตรของเทพบุตรเทพธิดาลงมาจากโลกมนุษย์เพราะไม่เคยได้ฟังว่าบัดนี้พระบรมสารีริกธาตุไหลเข้ามารวมกัน เพราะไม่เคยได้ฟังธรรมะหมวดนี้เลย เมื่อไม่เคยได้ฟังแม้ตายไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาก็จะไม่รู้ว่าเขาเซงเซลสาธุการเพราะอะไรอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราชาวพุทธมามกะตายไปเกิดเทพบุตรเทพธิดาเมื่อตายไปแล้ว ได้ยินคำเซงเซลสาธุการให้นึกอยู่ในจิตสกิดอยู่ในใจเลยว่า บัดนี้พระบรมสารีริกธาตุไหลเข้ามารวมกันแล้วกำลังจะเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งสุดท้าย ประกาศให้แก่เทพบุตรเทพธิดานั้นได้ฟัง ให้เทพบุตรเทพธิดานั้นได้ฟังพอฟังแล้วเทพบุตรเทพธิดาต่างๆซึ่งเคยท่องเคยบ่นเคยสวดเคยสาธยายธรรมจักรกัปปวัตตนสุตตังเมื่อพระพุทธองค์ยกแค่ พุทธวจนะขึ้นมา เราจะอ๋อ เราจะเข้าใจ ในหมวดในหมู่ในกระทู้นั้นๆหากแม้เรายังไม่เข้าใจ เชื่อไหมว่าข่ายพยานของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเวลาแสดงธรรมเนี่ย เหมือนกับมานั่งต่อหน้าแสดงให้เราฟังแต่เพียงผู้เดียวยกตัวอย่างในครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประกาศ พระสัทธรรมเทศนา ในมงคลสามสิบแปดประการประกาศพระสัทธรรมเทศนาในธรรมนิยามประกาศพระสัทธรรมเทศนาในมหาสติปัฏฐานสูตรอยู่ โยมเชื่อไหมว่าเทวดาในแสนโกฏจักรวาลเนี่ย ลงมาฟังธรรมเทวดาจำพวกหนึ่ง ภิกษุที่กำลังเดินธุดงค์ไปเนี่ยเหลียวเห็น เหลียวเห็นเทวดาเห็นอยู่ที่ไหน โยมเชื่อไหมว่าสมมติว่าสมมตินะอาตมาใช้คำว่าสมมติว่าพระพุทธเจ้าประกาศพระสัทธรรมเทศนาอยู่ทางภาคเหนือ แต่พระภิกษุน่ะหลังจากที่ออกพรรษาแล้วจะดั้นด้นเข้าไปกราบถ้าหากพระผู้มีพระเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่นั้น จะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามจะอยู่ประเทศไหนก็ตามถ้าพระพุทธเจ้ายังท พระชนชีพอยู่ จะต้องดั้นด้นธุดงค์เข้าไปกราบเพื่อรับฟังโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระเจ้า ใดถ้าหากแม้นเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรม และไม่ขัดต่อหลักธรรมคำสอน ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสมเจตนาโดยทั่วกันทุกคนทุกท่าน ทุกญาติทุกโยม นิพพานปัจจโยโหตุเอวังก็มีด้วยประการละ ฉะนี้
ขอความผาสุกความสงบร่มเย็นแห่งพุทธบารมีจงมาเกิดได้แม่ชี บาสกบาสิกา คุณาทุกดีผู้มีกุศลศรัทธาทุกๆคน นั่งนิ่งๆนิดนึงเราเราจะได้พักแล้ว มาประชุมทำนิดหนึ่งวันนี้มาสดุดีอนุโมทนา ฟังไข้ฟังธรรมเนาะ อิ่มบุญอิ่มไหม หรือหนาวบุญ อิ่มบุญอบอุ่นธรรม ธรรมเมตตา
ชลี วันทา อภิวาท พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา